ครับ ก็ขอถือโอกาสสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวจ่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งสมุนไพรใกล้โตนะครับ สมุนไพรที่มีคุณค่าทางยานำนะครับ ที่พี่น้องได้เห็นอยู่นี่แหละครับ นี่หัวแดงจึ่งขึ่งอยู่ ดอกมันฮะ บ่แม่นหัวมัน ดอกมันนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือต้นอึทือนะครับ เป็นต้นอึทือ คล้ายๆ กันกับ เป็นสมุนไพรประเภทเดียวกันกับต้นข่านะครับ เป็นคล้ายกับต้นข่าบ้านเฮาละ ประเภทใบมันก็คือกันนะครับ นี่ใบมันนะครับ มีสมุนไพรทางยา หลกหัวหลกต้นมันนะครับ ไปกินได้นะครับ เอาไปกินได้นะครับ ลักษณะแบบข่าบ้านเฮานี่แหละนะครับ ปอกแล้วก็ต้มกินนะฮะ สำหรับหัวมันนะครับ หัวมันก็สิคล้ายข่านะฮะ มีรสชาติเผ็ดๆ นะฮะ เป็นสมุนไพรแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ขับลมในกระเพาะอาหารนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ทุกมื้อนี้นะ เชื้อไวรัสโควิดก็กำลังระบาดนะ ก็สามารถเอาไปต้มน้ำกินนะ เอาไปกินปรุงเป็นอาหารได้นะฮะ ลักษณะสรรพคุณมันใบก็คล้ายๆ ข่าละ พี่น้องเขาเอิ้นต้นอีทือ อีทือนี่อีทือดงนะ มันสิเกิดอยู่ส่วนมากนำบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากดอกครับ นำพื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะบ่มีดอกนะครับ แต่ว่าเป็นต้นอึทือนะ มีสมุนไพรดงนะ อีทือดง อีทือป่านะครับ ตามบ้านเฮาเอิ้นละนะครับ หัวมันก็เป็นคล้ายๆ กันกับข่านะฮะ นี่เป็นดอกนะฮะ ดอกมันกำลังออกนะฮะ นี่ดอกมันนะครับ ที่เป็น นี่ดอกสีแดงๆ นี่สุกแล้วนะครับ นี่สุกแล้ว แดงเจิ่งขึ่งอยู่นี่สุกนะครับ สามารถเอาไปต้มกินได้นะครับ เอาไปต้มกินกับแจ่ว เอาไปกินกับแจ่ว กับป่น กับลาบ กับก้อยนะครับ นี่ต้นที่มันดอกมันแดงๆ แสดงว่ามันสุก นี่ตัวนี้บ่ได้สุกนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสมุนไพรใกล้โตนะครับ ต้นอีทือป่านะครับ เป็นสมุนไพรรักษาโรคเกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้อนะฮะ เป็นสมุนไพรที่มีรสชาติเผ็ดนะครับ หัวมันก็อยู่ข้างล่างนะฮะ ดึงขึ้นมาก็เป็นหัวมัน สามารถเอาไปปรุงอาหารได้นะครับ พี่น้องอยู่ตามบ้านตามซ่องถ้ามีนะครับ ก็เก็บไปได้ปรุงเป็นอาหาร หรือเอาไปทำพันธุ์ได้นะครับ ปลูกไว้ตามบ้านตามซ่อง เป็นสมุนไพรใกล้ตัว เป็นสมุนไพรที่พี่น้องช่วงนี้กินขิงกินข่า กินตะไคร้ แล้วก็มาเห็นต้นอีทือนำนะครับ ถ้าหากพี่น้องอยู่นำบ้านนำซ่อง ก็มีก็นำไปต้มไปปรุงเป็นอาหารได้นะ กินกับแจ่วกับป่น ลักษณะข่าแหละครับ แบบข่าบ้านเฮานั่นละนะครับ เป็นสมุนไพรพืชตระกูลเดียวกันนะครับ นี่คือต้นอีทือป่า ผมบ่าวจ่อยมีโอกาสได้เห็นนะครับ อยู่ข้างบ้านข้างเฮือนละนะครับ ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจ มีตามบ้านตามซ่องก็นำไปปลูกขยายพันธุ์ได้ เป็นสมุนไพร สามารถเป็นดอกประดับได้นะฮะเป็นไม้ประดับได้นะโอ้ยดอกกำลัง งามนะครับ เก็บไปลวกกินกับแจ่วนะครับนี่คือต้นอีทื่อป่านะครับเป็นสมุนไพรชนิดเดียวกันกับต้นข่าบ้านเฮานะครับ นี่คือผมบ่าวจ่อยนะครับนำสาระ ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรใกล้ตัวให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ คนอกสนใจนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับคลิปหน้าก็สิมีหยังดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรก็สินำมาเสนอพี่เสนอน้อง ในคลิปนี้ก็ขอถือโอกาสลาพี่ลาน้องไปก่อนขอกราบขอบพระคุณครับ